สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มาตามที่สัญญาไว้นะว่ารถคันนี้น้ำมันหมดเมื่อไหร่เดี๋ยว จะมาทำคลิปให้ดูนะว่าถังนี้มันจะขับได้กี่กิโลเมตรนะครับ แต่วันนี้น่าจะได้ไม่ได้ไปเติมน้ำมันเต็มถังนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำมันราคามันแปลกๆอยู่นะผมว่าน่าจะยังไม่เติมให้มันเต็มถังนะก็คือเติม ไว้เพื่อใช้งานก่อนนะอาจจะเติมสัก 400-500 ก่อนเพราะว่าช่วงนี้รถผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็ถังนี้นะฮะเติมมาตั้งแต่15 ถึง 16 มีนานะ วันนี้นะครับ4 มิถุนา เกือบ3 เดือนนะฮะขาดอีกแค่12 วันนะฮะ11 12 วันเนี่ย ครบ3 เดือนนะ B20 วันนั้นเติมที่ปั๊มเชลนะครับ B20 ปั๊มเชล สำหรับคนที่กลัวนะว่าเติม B20 แล้วรถไม่ค่อยได้ใช้นะจอดทิ้งไว้เป็นอะไรไหมนะฮะ ผมพิสูจน์ให้แล้วนะครับสำหรับการใช้งานถังนี้นะ3 เดือนเกือบ3 เดือนนะ2 เดือนกับอีก20 วัน โดยประมาณนะเกือบ3 เดือน ไม่มีปัญหาอะไรนะผมใช้งานมาไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะสตาร์ทตอนเช้าก็บิดปุ๊บติดปั๊บนะครับไม่มีปัญหาอะไรอัตราเร่ง ไม่มีปัญหาอะไร เร่งมาปกติทุกอย่างนะครับ อาการหัวชงหัวฉีดอะไรที่เขาว่ากันผมไม่เจอนะผมไม่เจอ สำหรับ Hilux Revo ของผมนะรุ่นอื่นผมไม่ทราบนะนี่คือเป็นรถของผมเองก็คือ Hilux Revo นะ ที่ผมเติมเต็มถังนะตั้งแต่เดือนมีนาแล้วผมไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าเขาประกาศ ปิดเมืองนะที่ระนองเขาปิดเมืองห้ามเข้าออก ถ้าผมออกไปได้นะแต่ผมจะกลับมานะยุ่งยากมากนะครับแม้ว่าจะเป็นคนในพื้นที่คนจังหวัดระนองเองเนี่ย แม้แต่จะกลับเข้ามาบ้านเนี่ยถ้าออกไปต่างจังหวัดออกไปนอกเขตระนองแล้วนะถ้าจะกลับเข้ามาในเขตระนองเนี่ยยุ่งยากมากนะผมก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยนะรถก็เลยจอด เพราะว่าคันนี้เนี่ยตั้งใจซื้อมาไว้ใช้เดินทางไกลโดยเฉพาะพอไม่ได้ไปไหนก็เลยไม่ค่อยได้ขับนะ นี่คือผมพยายามเอาไปขับบ้างนะครับเอาไปล้างเอาไปเข้าคาแคร์เอาไปซื้อของในห้างในเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็มีเอาไปขับบ้างก็3 เดือนเนี่ยนะ1,000 โล ตอนนี้ขับมา 1,000 กับอีก7 กิโลแล้วนะครับ ไฟเตือนน้ำมันเพิ่งขึ้นเมื่อกี้ตอน 1,000 กับ 02 นะ 1,000 กับ2 กิโลนะ เมื่อกี้ไฟเตือนน้ำมันเพิ่งขึ้นเลย ถามว่าขับยังไงนะที่ให้ได้ถึง 1,000 กิโล ผมก็ขับตามสไตล์ของผมเนี่ยคือขับใช้งานปกติ เวลาขับนะก็นี่มีการเดินเบาเครื่องทิ้งไว้นะด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งที่แบบผมจะไปไหนแล้วไม่ได้รีบนะผมสตาร์ทเครื่องแล้วผมนั่งในรถประมาณ5 นาทีกว่าจะได้ออกจากรถนะ ก็เป็นการเดินเบา ก่อนการใช้งานนะเดินเบาให้มันเครื่องมันพร้อมนะ smooth ให้มันความร้อนคือผมไม่ได้ห่วงเรื่อง B20 เลยนะผมห่วงเรื่อง ความร้อนคือ การ ทำงานของเครื่องยนต์ที่ดีเนี่ยมันต้องมีความร้อนระดับหนึ่งนะถ้าเครื่องไม่ร้อนเลยนะแล้วเราออกตัวไปแล้วขับแบบ ปูยีปูยำนะก็อาจจะเกิดการสึกหรอมากขึ้นกว่าปกตินิดนึงนะแต่ถ้ารอให้เครื่องมีความร้อนระดับหนึ่งเนี่ยแล้วขับออกไปเนี่ยมันก็จะมีความคงทนนะครับเพิ่มมากขึ้นอีกนิดนึงนะ ผ่านศูนย์โตโยต้านะเดี๋ยวเราดูกันหน่อย รีโวตัวใหม่ยังไม่โผล่มาเลยนะศูนย์นี้ ยังไม่มีเลยนะแล้วก็ รีโวเก่าก็ไม่มีแล้วสักคันหนึ่งนะเขาน่าจะลดหมดสต็อกไปแล้วนะ เดี๋ยวมี รีโวใหม่มาเดี๋ยวมาทดสอบนะวันนี้เขาอาจจะเก็บรถ ไว้ข้างหลังก็ได้นะเดี๋ยว ไว้มาทดสอบ Hilux Revo ตัวใหม่นะแล้วก็เดี๋ยวทำคลิปให้ชมกันนะครับ ก็นี่นะ ให้ดูกันนะใช้งาน ในชีวิตประจำวันอยู่ต่างจังหวัดนะ อัตราสิ้นเปลืองนะได้ 14.6 กิโลเมตรนะ อันนี้คือเฉลี่ย 14.6 กิโลเมตรเนี่ยผมขับ 3 เดือนนะ อัตราประมาณนี้นะคือถ้าขับทางไกลเนี่ยมันน่าจะประหยัดกว่านี้อยู่แล้วนะเพราะว่าเวลาผมขับทางไกลเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 15 กลางๆนะถึง 16 คือถ้ารีบๆหน่อยก็อาจจะมี 15 ต้นๆ 15 กลางๆโดยประมาณนะแต่ถ้าขับแบบชิลๆตั้งครูซไปสบายๆก็มี 16 17 โดยประมาณนะ เครื่อง 2.4 กับเครื่อง2ล้อยกสูงนะครับ 4 ประตู นะครับ 2,400 ซีซี 150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับสำหรับ Hilux Revo ตัวนี้นะครับ ก็ได้อัตราสิ้นเปลืองประมาณนี้นะฮะ1ถัง ตั้งแต่ซื้อรถมา1ปีเศษๆนะฮะ ผมเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยผมขับได้เกิน 1,000 กิโลทุกถัง กล้าพูดเลยนะว่าทุกถัง อาจจะเป็นเพราะว่ารถผมเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยแล้วก็ผมเป็นคนที่ขับรถอยู่ต่างจังหวัด ส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เวลาเข้ากรุงเทพเนี่ยผมก็เป็นคนที่แบบไม่ได้เร่งรีบอะไรนะก็อาจจะทำให้อัตราสิ้นเปลืองมันไม่ได้แย่มากเท่าไหร่ แต่ด้วยตัวที่เป็นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยน้ำหนักตัวรถมันก็จะเบากว่าตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะ มีบางคนที่ถามว่าทำไมรถตัวเองนะ 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อทำไมดึงเติมเต็มถังได้แค่800กิโลเมตรเนี่ยบางคนก็มี600กิโลเมตร ก็ลองตรวจสอบว่าลักษณะการขับรถของคุณเป็นอย่างไรนะเป็นคนเท้าหนักหรือเปล่าเป็นคนแบบใจร้อนเร่งรีบอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเท้าหนักเนี่ยมันก็แรงตามเท้านะครับแล้วก็น้ำมันก็ซด ตามเท้าเหมือนกันนะ ถ้าขับแบบสบายๆชิวๆก็ มีหลายท่านนะที่ได้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีกว่าผมบางคนบอกขับมา เติมเต็มถังได้เกิน 1,100 กิโลเมตรก็มีนะส่วนมากจะเป็นตัว Z Edition หรือว่าตัวเตี้ยนะตัวเตี้ยนะอัตราสิ้นเปลืองจะดีกว่านะเพราะว่า ตัวน้ำหนักรถก็เบากว่าแล้วก็ล้ออะไรเนี่ยมันก็น้ำหนักมันเบากว่านะ ออกตัวอะไรมันก็ดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยใช้ตัวเตี้ยมาตลอดตั้งแต่วีโก้นะ ตั้งแต่สมัยนิสสันบิ๊กเอ็มนะ ก็ใช้มาแต่กระบะตัวเตี้ยนะแต่จนถึงวันหนึ่งเนี่ย คือจริงๆตัวเตี้ยมันเป็นรถที่ขับดีมากนะช่วงล่างมันก็ดีมันไม่ได้โยนไม่ได้แบบ อาการน่ากลัวเหมือนตัวยกสูงนะจริงๆตัวเตี้ยเป็นรถที่น่าใช้งานนะ แต่พอพูดถึงถ้าเราเอาความสวยนะตัวสูงมันสวยกว่านะสวยกว่า แล้วก็บางคนก็ใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อครับมันก็ไม่มีตัวเตี้ยขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่แล้วนะ จริงๆน่าจะมีนะสำหรับ ตัวเตี้ยสี่ประตูขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยผมว่าน่าจะดีนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถตัวเตี้ยนะครับเป็นคนหนึ่งที่ชอบรถตัวเตี้ยเลย เพราะว่ามันหนึบมันเกาะถนนดีกว่าตัวสูงทุกอย่างเลยนะ แต่ด้วยหลังๆมานะรู้สึกว่าตัวเตี้ยเหมือนโดนตัด option ไปเยอะมากนะครับอย่างเช่นตัว Revo เนี่ยถ้าเป็นตัวเตี้ยเนี่ย option แทบไม่มีอะไรเลยนะ น้อยมากนะครับแล้วก็ไม่มีรุ่นท็อปไปเลือกมีแค่ตัวถูกให้เลือกนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะตัวเตี้ยได้แค่เกียร์5 speed ด้วยนะ ก็ดูแล้วมัน เหมือน เขาไม่ค่อยอยากขายเท่าไหร่สำหรับตัวเตี้ยนะแต่จริงๆตัวเตี้ยเนี่ยเป็นรถที่ยอดขายดีมากนะเพราะว่าคนซื้อใช้งานค่อนข้างเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นรถขนของ เป็นห้างร้าน อะไรพวกนี้ครับก็ใช้ตัวเตี้ยกันเยอะเพราะว่ามันสะดวกนะทั้งการขนของการขับขึ้นลงนะอะไรเงี้ยมันสะดวกหมดเลยนะ แต่ตัวสูงเนี่ยก็เป็นคนที่ใช้งานปกติซื้อรถมาใช้ในชีวิตประจำวันส่วนมากก็จะซื้อตัวสูงกัน เพราะว่ามันได้ที่ความสวยงามได้ความเท่นะ ถ้าเป็นผู้ชายหน่อยก็ต้องมองตัวสูงก่อนแล้วถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะลังเลนิดนึงเพราะว่ามันขึ้นขับลำบากแต่สมัยนี้ก็ เห็นผู้หญิงขับ 4x4 เยอะนะผู้หญิงขับ 4x4 เยอะ เมื่อกี้ขับผ่านปั๊มมานะ เดี๋ยวต้องกลับไปปั๊มนั้นนะครับปั๊มเดิม <laughs> ก็เมื่อกี้พูดคุยมาเพลินๆนะลืมเลยว่าจะเติมน้ำมัน ก็ขับมา 1,012 กิโลเมตรนะตอนนี้ยังเหลือขับได้อีก 41 กิโลเมตร เราไปขับเล่นกันสักแป๊บหนึ่งนะชมเมืองเย็นๆยามเย็นนะ ไม่เย็นนะตอนนี้ค่ำแล้วนะ 1 ทุ่มนะ 18.55 หนอ ท้องฟ้าก็ใกล้จะมืดนะฝนตกปรอยๆนะ จริงๆตัว Hilux Revo เนี่ย คือถ้าขับด้วยความระมัดระวังเนี่ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะ แต่บางคนแบบไม่รู้ limit ของรถนะก็ขับตามอารมณ์นะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุอย่างที่เห็นกันนะเกิดอุบัติเหตุได้นะ ด้วยความที่เครื่องมันแรงรถมันเบานะช่วงล่างแข็ง ทุกอย่างไม่อำนวยจากการขับเร็ว นะครับเครื่องแรงอย่างเดียวนะมีเครื่องแรงอย่างเดียวที่มันอำนวยต่อการขับเร็วนะ แต่รถเบาเนี่ยมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ยิ่งพอช่วงล่างกระด้างด้วยช่วงล่างด้านหลังนะช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยโอเคแล้วช่วงล่างด้านหลังเนี่ยกระด้างด้วยเนี่ย เวลาเข้าโค้งเนี่ยคือถ้าความเร็วมันเกินอ่ะ อันตรายมากนะผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาขับคันนี้นะครับขับรถยกสูงคันนี้น่ะ ผมจะระมัดระวังมันเป็นพิเศษนิดนึงไม่ค่อยกล้าเล่นอะไรมากนะแต่ถ้าเป็นคัน รถเก๋งหรือว่าเป็นวีโก้คันตัวเตี้ยของผมนะที่เป็นตอนเดียวใช้งานเนี่ยผมว่าผมรู้สึกมั่นใจกว่านะว่าเพราะว่ารถเป็นทำช่วงล่างมาแล้วนะเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรมาแม้ว่าจะเสริมแหนบมาให้แข็งเนี่ยแต่คือความหนึบมันดีกว่า การเกาะถนนเลยมันดีนะ มันไม่ได้สูงแบบคันนี้นะคันนี้มันสูงแล้วก็มันก็โยน ฝนตกๆเนี่ยเมื่อกี้ผม จับอาการได้นะอาการมันคล้ายๆแบบท้ายเกือบจะออกนะแต่คือผมไม่ได้มาด้วยความเร็วมันก็ไม่ได้ออกคือ มันมี แบบเราจับได้นะว่ามันเกือบจะถลายนะแต่มันคือความเร็วมันยังไม่ถึงนะมันยังไม่ได้เกิน limit ที่มันสามารถควบคุมได้นะ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรที่ขับมานะ ผมอยากรู้จังนะว่าถ้าเราขับจนหมดถังเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะแต่ก็คงไม่ได้ทดสอบถึงขนาดนั้นนะเพราะว่า เดี๋ยวก็ต้องเติมน้ำมันแล้วนะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันก็ไม่ดีนะผมรู้มาว่าเติมการขับรถจนหมดถังเกลี้ยงเลยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆอยากจะเติมเต็มถังให้ได้รู้กันเลยนะว่า ขับมา 1,000 กิโลเมตรน่ะ เติมกลับเต็มถังได้กี่บาทน่ะ ก็อยากจะเติมแล้วแต่คือช่วงนี้คือราคามันแปลกๆอยู่นะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแล้วก็มีขึ้นมา3วันติดแล้วนะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะขึ้นอีกนะผมคิดว่า มัน แปลกๆอยู่ก็เลย รอดูสักระยะหนึ่งก่อนนะถ้ามันขึ้นไปมากกว่านี้นะค่อยมาเติม แต่การทดสอบนะการขับ เติมเต็มถังขับหมดถังแล้วก็เติมกลับ อัตราสิ้นเปลืองเนี้ย ผมทำไว้หลายคลิปแล้วเหมือนกันนะก็จริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าผมทำทดสอบไว้หลายคลิปแล้ว แล้วก็อนาคตถ้ามีจังหวะดีๆก็เดี๋ยวทำคลิปให้นะฮะเพราะว่า ถังนี้เนี่ย มันบ่งบอกอะไรได้ยากนะเพราะว่าผมใช้งานตั้ง3เดือนนะเกือบ3เดือนเลยนะ ใครคงไม่มีใครเติมน้ำมันเต็มถังแล้วอยู่ถึง3เดือนมั้งครับ น่าจะเจอก็น่าจะมีคนที่แบบ ใช้งานแบบผมแต่น้อยมากนะเพราะว่า คือผมคันนี้ผมบอกตรงแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้งานแต่เวลาใช้งานเนี่ยผมใช้ทางไกลเลขไมล์มันเลยไปเร็ว รถ1ปีตอนนี้อยู่ประมาณ 30,000 รถประมาณ1ปีกับอีก4เดือน5เดือนน่ะเลขไมล์อยู่ประมาณ 30,000 สำหรับผมเนี่ยถือว่าเยอะนะครับเพราะว่ารถผมไม่ค่อยได้ขับในชีวิตประจำวัน คือจอดเนี่ยรอบล่าสุดที่ผมก่อนจะเอาออกมาขับวันนี้ผมจอดอยู่ประมาณ10เกือบ10วันเลยนะคือผมไม่ได้ใช้งานนะ แล้วก็ มันก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเทียบยังไงนะครับ เพราะว่า บางครั้งนะที่ผมขึ้นรถมาก่อนที่ผมจะขับเนี่ยผมก็สตาร์ทเดินเบาบางทีก็ทิ้งไว้10นาทีลืม แล้วก็มาถึงก็มาขับอะไรเงี้ย ก็ มันดูแล้วมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่สำหรับการตัดสิ้นเปลืองนะ จริงๆมันควรจะแย่กว่านี้นะ แต่ได้ 14.6 นะ ผมก็ถือว่าโอเคนะ จริงๆมันควรจะแย่กว่านี้นะ เพราะว่าเราสตาร์ทเครื่องไว้ให้มันน้ำมันมันเผาเล่นไปโดยที่เลขไมล์มันไม่ได้เดินอะเยอะมากนะ ถ้ารวม3เดือนที่ผมจอดอยู่เนี่ยผมสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ผมว่าเกิน2ชั่วโมง บางครั้งผมก็ขึ้นมาสตาร์ทเครื่องแล้วก็นั่งถ่ายคลิป ออปชั่นในรถอะไรเงี้ย ก็รถไม่ได้ขับไปไหน ก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้อยู่กับที่บ้านแล้วก็มาถ่ายคลิปเล่นจอ DVD ติดตั้งโน่นติดตั้งนี่ในรถอะไรเงี้ยครับ ก็ มันก็เผาผลาญน้ำมันไปนะ โดยที่เราเลขไมล์มันไม่ได้เดินนะฮะ ก็ถ้าจะเอาอัตราสิ้นเปลืองจริงๆก็คงต้องขับ ให้มากที่สุดนะ คงไม่ใช่เดินเบาเยอะขนาดนี้นะ เดินเบาเยอะขนาดนี้เนี่ย อัตราสิ้นเปลืองมันก็ ไม่ได้สมกับความเป็นจริงเท่าไหร่นะฮะ อาจจะสมกับความเป็นจริงของคนที่ใช้ชีวิตในเมืองนะที่เจอรถติด อันนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าตอนที่ผมสังเกตอะตอนผมขับรถอย่างในกรุงเทพอะอัตราสิ้นเปลือง1ถังเนี่ยผมดีกว่านี้นะ ผมดีกว่า 14 14.6 14.7 ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าผมได้ประมาณ 14.9 ถึง 15 นิดๆนะ ตอนผมใช้งานอยู่ในกรุงเทพนะฮะ ซึ่งยังดีกว่าที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นะ แต่คือน้ำมัน1ถังเนี่ย ที่มันขับได้เยอะเนี่ยเพราะว่า Hilux Revo เนี่ยถังมันใหญ่นะถังมัน 80 ลิตร ถ้าคุณจะไปเทียบกับรถเก๋งเนี่ยคงเทียบได้ยากนะครับ นอกจากตอนนี้ที่มีเทียบได้ก็เป็น Corolla Altis นะ Corolla Altis เนี่ยถังน้ำมันแค่ 50 ลิตร ที่เป็นตัวไฮบริดนะฮะแต่วิ่งได้ผมเห็นนะครับ ในกลุ่มเนี่ยแชร์กันมาวิ่งได้เป็นพันกิโลนะอันนี้คือตกใจมาก คือไม่คิดว่ามันจะประหยัดขนาดนั้นนะครับ เมื่อก่อนผมคิดว่ามาด้า2ดีเซลเนี่ยประหยัดมากนะ ประหยัดมากคือถังหนึ่งประมาณ 40 ลิตร วิ่งได้ประมาณ 700-800 กิโลเมตรนะ แต่พอมาเจอแคมรี่เนี่ย คือมี 1,100 ด้วยนะ 1,100 กิโลเมตรเนี่ยผมยังงงเลยว่าแบบเขาวิ่งกันยังไงนะ ก็อาจจะเป็นการใช้งานที่แบบใช้พลังงานไฮบริดค่อนข้างเยอะนะ อาจจะแบบ ชาร์จเต็มแล้วก็กด EV อะไรบ่อยๆเลยครับ ก็น่าจะประหยัดนะฮะ จริงๆเป็นรถที่น่าใช้มากนะสำหรับผมนะตัว Altis นะ Altis Hybrid แต่ด้วยความที่เรามาสายกระบะนะ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รถเก๋ง จริงๆรถเก๋งเป็นรถที่นั่งสบายมากนะ แต่ส่วนตัวผมชอบรถที่ขับสบาย รถกระบะเนี่ยคือมันมองเห็นไกล มันมองเห็นแบบ มองไปได้ไกลกว่านะไกลกว่ารถเก๋งก็เลยรู้สึกว่าชอบขับกระบะมากกว่า แม้ว่ามันจะแข็งก็ตามนะส่วนตัวแล้วชอบ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวขอจบคลิปเลยดีกว่านะ เพราะว่า วันนี้ก็ให้ดูนะว่าน้ำมัน1ถังเนี่ยผมใช้งานเนี่ย3 เดือนเนี่ย ไฟเตือนขึ้นตอน 1,002 กิโลนะ ตอนนี้ขับมา 1,018 มันยังในจอมันยังเหลือแสดงวิ่งได้อีก 36 กิโลเมตรนะครับ แล้วเท่านั้นไม่พอนะ เมื่อตัวเลขมันเหลือ 0 กิโลเมตรนะ คือ ระยะทางที่สามารถวิ่งได้เหลือ 0 กิโลเมตรเนี่ย รถยังสามารถวิ่งต่อไปได้อีกประมาณ 50-60 กิโลเมตรเลยนะ ผมเคยลองเคยลากนะ แต่คือตอนนั้นอ่ะก็ยังไม่ดับ เครื่องก็ยังไม่ดับ ผมเคยลองลากจากศูนย์นะแล้วผมจับทริป A นะ มันยังได้อีก 50-60 กิโลเมตร โดยที่เครื่องไม่ดับนะ ก็น่าจะเป็นอย่างที่พี่ๆเขาแชร์กันมานะว่า Revo เนี่ยหนึ่งเต็มถังเนี่ยสามารถ ขับได้ถึง 1,100 กิโลเมตรนะ อันนี้น่าจะจริงนะ อันนี้ผม จากการพิสูจน์ครั้งนี้นะผมรู้สึกว่ามันน่าจะจริงนะ น่าจะจริงเลย ก็ถือว่าเป็นรถที่ ขับได้ไกลมากหนึ่งถังนะ ถ้าผมอยู่ระนองเนี่ยให้ผมขับไปเชียงใหม่เนี่ยกว่าผมจะเติมน้ำมันนะน่าอยู่ประมาณลำปางนะถือว่าไกลมากนะ ไกลมากโดยที่เราขับแบบปกตินะ ไม่ได้ขับแบบตั้งใจให้มันประหยัด นี่คือผมขับปกตินะถังนี้ แล้วยิ่งเป็นการใช้งาน ในชีวิตประจำวันขับอยู่ในระนองด้วยนะ ไม่ได้แบบขับทางไกลด้วย มันก็ จริงๆ ขับทางไกลเนี่ยมันต้องประหยัดกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารถมันความเร็วคงที่มันนิ่งๆนะไปแบบสบายๆ แล้วก็ หนึ่งถังขับวันเดียวหมดอะไรเงี้ย ผมว่ามันประหยัดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปกรุงเทพนะเดี๋ยวผมจะ ลองเปลี่ยนสไตล์การขับดูเปลี่ยนเป็นการขับแบบประหยัดน้ำมันดูว่า จากระนองไปกรุงเทพเนี่ย ใช้ไปทั้งหมดกี่ลิตรนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันปั๊มเนี้ยปั๊มเดิมที่ผมจะไปเติมอีกสักครู่เนี่ยผมจะเติมปั๊มนี้นะครับ แล้วก็ อัดไปเต็มถังแล้วก็ไปเติมที่กรุงเทพดูนะว่าเราใช้น้ำมันไปทั้งหมดกี่ลิตรนะครับได้ตัดสิ้นเปลืองเท่าไหร่ขับแบบประหยัดเลยนะ ขับแบบ ไม่เกิน100เลยแล้วกันนะ รอแบบมีทริปที่แบบไม่ได้รีบร้อนอะไรขับแบบชิวๆเลย80-90เนี่ย ตั้งใจประหยัดเลยอยากรู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมา ชมคลิปกันใหม่นะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ติดตามกันคลิปต่อไปเร็วๆนี้น่าจะเป็นตัว รีโวที่เปิดตัวใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวผมน่าจะหาเวลาเข้าไปที่ศูนย์บริการนะฮะ เร็วๆนี้นะครับไม่กี่วันนะแต่ 1-2 วันนี้ยังไม่ว่างนะงานเยอะมาก เดี๋ยวเร็วๆนี้นะเดี๋ยวเข้าไปทำให้นะครับ เข้าไปถ่ายคลิปให้นะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ